สูงถึงเ <c oughs> จ้าคููเจ้าฌาเขาเจ้าคููเขาตั้ง <c oughs> คููเขาลูกเห็นเขาดังเสียงครูใหญ่ช <c oughs> าคนคืออะนทุกยอดมาเขาหลาดความวันที่หมายตรงวันเกิดเขาได้นะเบื้องต้นแต่ เบื้องหลันหาปันเอ็นแห่งการเห็นมันอยู่ที่การเห็นทั้งหมดคนเขาพร้อมกันพร้อมกันก็อยู่ที่การเห็นการเห็นเนะี่ยมันจะเรียกว่าอันเห็นในปอบอันเดียวเว้นะอันเห็นในใจเขาอันเห็นจอม uh, mindfulness meditation นะจอม uh, สติปัฏฐานอันนอกเมืองเปิดออกจจวันใจเสนัหน่นละอันเกวแก้วมก็เห็นทั้ง iQ ทั้งอ Q ทั้งสองอัน iq eq ทั้งสองอันเหมือนจะหนังอีนชั้นช e ม e e e. เขาดเขาเปิ้ลลัดลองการบักมีเปิ้ลลัดลองการปกป้องผู้นำจะไหน้คนหัวเจไหนทเปิ้ลัดทั้งสองอัน iq ทั้ง eq iq ทั้ง eq วกนนบนั้นเป็นเป็นพื้นฐาน ท่านได้เห็นทางลูกเห็นเฮาในทุกเม้าเลยมีส่วนเห็นส่นเห็นเล็กน้ำน้ำนั่นเหตุเพื่องการเห็นเนี่ยเมื่อเขาในเปลืองมันสำน้ำเนี่ยโมเลย์ในมีทางเปลืองลกักษณะเมาทางอันหนึ่งเปลืองมันนำเพราะเป็นสังขารในเกาะหูไ่ต่อเล็กธรรมชาติมีเพียงหลายอันติดต่อมันตามในโฉนวก็ไม่เป็นงหลายอันอจากนั้น อันเขวะนี่นแด่นได้สอนลด้เห็นเล็ก์อันพินญนะีเฮาเนธรมรมาคมหายดังหูปัญญาในโลกาในโลกิโคมีเน,น,นี่ยอันเนี่ยเฮมาโหมันทั้งสองอันนั้สัมภายะเป็นเมืองพุทธภาษารองติดติกขอสั่งความสอนพุทธพระเป็นเจ้า ในห้องเห็นจะในขอผลไหลน้ำเออที่ในเด็กสอนเด็กสังขารซ้ำตั้งหูอันตั้งหนกเนี่ยต,ตั้งหูน้ำมองคนเนี่ยำเอกก็เปตั้งหูน้ำมงคนเอกและเทการศาสนาในยัอันจะนั่นดลลัดในยล,ลองปัญหาเบื้องการเห็นอันมีอยู่น้กเมืองเนี่ยก็เป็นเร่งนั้นแหละและตังบ้านลักสุดใหม่นี่ยลักสุดเหมาเนะี่ย เล้เห็นทั้งผายภาาีีห็นั้งภายมาเห็นผายใต้เห็นผายอังกฤษเห็นก็วายมาเจออยู่จำเมืองไทยก็ะลรเห็นผายไทยจอมเจออยู่จำเมืองเคเนก็ไลเห็นผายเคนจอมเนี่ยเดยเศษน่รักสุดเ่ยเนี่ยที่เลยอ่อนกันจ่อย <c oughs> <c oughs> เพิ่งหลงมันเลยรักสุดเทา่าเห็นนะครับมันก่อโตดีจำจอมและจำจอนเะมืองนอองมองไหลเนี่ยืยองอ่านไว้ังนั้น อย่าอ่านไว้ตรงไหนเออก็ไปตรงนั่นเลยเปลือกมันเนี่ยที่เลยมีนำกัดแนวแต่มีนำกัดลูกเห็นเขาทะเลขัดใจมีนำกัดเพราะเปลือกมันดีแน่เนี่ยมันเลยหมดข้าวอย่างมันเหมือนเช่นอันเขาจอมมาเมื่อเขาเรียกในเปลือกมันเขาอยู่ที่จอมมุนชาวมาเห็นปริยัติมาเนี่ยอันอังกฤษเขาไปนับเขาพายสายเขาตาหุ่นนำทางอันกว้างสุดเฉยเฉยที่เขาใช้สมมอ่า จอกราฟิกเขาใช่มหมมปมพีนะมีแน่แน่ประเทศการศาสนาลาตอกคนนงนำมาคนจันเตียมจันสูงที่นอกเมืองเขาก็ลินมันนั่นอุปไลกเขาผ้สังในตั้งหูในเตรียมทรวเออันที่ยยมอันไหนหละในลักสุดมาเขาในจังเกตใส่เอาลักสุดเปลี่ยนไปนับเขาไปสายเขาเะไหมมาอันนั้เอาที่ international school มาก็เดียว เขาในเห็นเหนง่าเห็นคอยสมนำเห็นง่ายเห็นหมนำปาลิเขาเชงไหนอังกฤษเขาเชงไหนอังกฤษเ็เลยโดยชูสตอรี่สองคูพีคูพีรูลิกนะรู้สตีนะาเขูสตรีมอนเท่นนะรูจั่ไลน์นั่นแ่โมเดลิซิสมันรูเนเอาเขาเลยรู้ถึง เชสเปียร์เขาจะเมือนยังถึกเด็กเนี่ยอยู่ถึงเชสเปียร์เขามักทวายมักทวายเขาเช่ไหเพราะเลยรู้เส่ไหมแน่ควาในขมพาในวาาความที่้รก็รักความผอเพือนมันไหลเนะี่ยมันจะเรกว่าหมอความอังกฤษไม่เหลือเมันมีปาาหุนท่าหันกวางเชสเปียร์วนเซงฮีมักทวายทำวนเซงฮีอแนะ่เอานเนี่ยเป็นโคกายเลยับเสือ,อสเปือนไหล ย้อนไปช่วนั้นให้เขาหลุดเห็นเขาเข้าใจเหมือนจ่กนั้นคนเมืองอินเดียเมืองอาสซมคนหนึ่งมาเห็นที่ชั้นสัมพุทธะเมืองไทยเขาปีหนึ่งมันเดียมทฤซิสมันนะี่ยเดียมสาสตร์ด้านพื้นดินโคนขวามมันมันเดียมลองอเพ่งใจเตี่ยงงานกันเพ่งใจโกบคู่กันตั้งนำคำในเนีย่ยมันมือเรียบเห็นเนี่ยมือเรียบเห็นถึงจั้ง อูดเส้นนำคำมันเตรียมนั่นเอาผ้าอังกฤษเสร็จเตรียมเตรียมไรหลีหมดด้วยลีืว่าต่างอันเอามาจากการเอามาเปรียบเทียบกันเห็นจังไหนอา่ามันย้อนเขาชั้นสองออกส่วนไหนบนด้วยอันนั้นเหรบนย้อมหอบกว่ามันไล่สกอร์เลยเป็นสองปี <c oughs> อันเขาแขกว่าในแะขกว่าจึงหรือในเะพียงทุ่งเขาไนงะมีการัแจ่งในเซด้าก็ ลายหลาดมันพอหอมโมลาดมีทั้งทั้งทั้งหุูน้ำทั้งหันความฉลาดเนี่ยเป็นที่บนทางเด็กกว่าเขาพักได้ลีลเขาใส่หวานซ้ำหวานมันพอหมดสายลีหวานมันพอเกินออาบลีพอแยบลีเนี่ยทั้งกินทั้งนั่งนั่งเป็นเค่จิมเนี่ยอ่าย้อนไปจากนั้นเนี่ยเจ้าบ้านเขาอ้อนว่าอ่าทั้งกินแล้วหวานนั่นมันถือเลยหวานอันไหนขอลองลอง กุยกะไลายพวกไล่โหไลายใส่ในหวานมันหวานมันก็ําลองเปียงอาหารสําลองเปี่ยนทางกินนั่นนะครับพอเป็ี่ยนที่ไหนที่อันเขาเขียนเนี่ยนะภาษาความรานเนี่ยภาษาอังกฤษภาษามันภาษาไต้ภาษาภาษาที่นั่นแหละเหมือนยองเขาเหมือนหวานเขาอันห่างเครื่องมันน่นอันเท็ดที่ใส่มันนั่นตั้งหูอันเกี่ยอันมาเนอ่ยไปใส่มาเนอ่ยไปนับ มในวินัยาสุตตาพิธมะอันจะแน่แดมันเหมือนตังกินอนมีเนหวานตั้งกินมันหวานสิดาก็รหวานใส่มันพบห่างลีมเบแหลีบในเปิ้นยิบเปิ้นตอดีใส่มันอ่างใส่มันได้แคมอยู่หวานใส่มันดีอยู่โล้วมัจิ้มด้วทีดีในอสัมเพหวานที่ดีในปิ่นก็จิ้มคำแ่จิ้มคำสองคำ เอ่ยยอนเช่นน <T> ั้นแหละพังทางทั <ru cks correlation> <s mental Sure> <shape> ้งนอกพังทั้งในอัศจรรย์พระหิทธาวะพังทั้งนอกแน่เป็นภาษาความละพังทั้งในนั่นเป็น subject ท้งอันนั่นนั่นลักสุดเหมาในเสาะไปถึงไหนเลยเขดูเห็นเขาดังครูเขาอาจจะใส่เสียเห็นสังเก์เห็นใอ้พวกถึงตีเห็นดิบมาในกเขาพวกหมกขมันเห็นดิเขีในเขาพวกหมกความเขีเห็นดิผาลี่ในก็าชมพวกหมกปิ่นภาษาหมกปิ่นผาลี่อังกฤษในก็ พราบอลาดเลยอะไมอดูไลเพราเบียบพับลงจะได้เห็นมอกันนั้นจะเลยเห็นหมอกขนั้นพอเห็นมอกันนันไนตั้งึ้นยาวในพรมเพล์อะไพรมเพลยอะไรนาทีละอ่นการเห็นหเ,นนาานนเนัามันเป็น่ยนจังไงเออตเดิศตั้งมาองเห็นจังไงหนไหนมันสำลุมีผู้กำแถมผู้กำแถมดังเงินตรองปร,กรากฏสังติอยู่ที่เศ้า จะไงจนเป็นแ <c oughs> อ่ใครผิดหมอกถึงปวดเล้งมีเล้งเขาเขาที่นำคำที่มูเซเจนมิวที่มูเซนำคำากอหลีเชือ่อนมามีติดองจีมันดเดลยียานกวงชนไงกอหลีคบมีตินอกเมืองกรีลีมีตีเมืองไทยเมืงองเกาะเกียงใหม่ชนไงกรลีมีตีเมืงเองอังกฤษเมือง รรานาฬกาเส้นไหนคอลลีอ้อนกันจอยคงเห็นอันไหนคงเห็นที่ไหนเฮาก็เฮาก็าาตั้งไว้ตั้งไว้กอเลยเชื่ฟันอันหนึ่งอัตั้งไว้เมื่อที่จะเมื่อที่มันมามเมื่อเดร็วในยัเบบเเเงเปิดลนแถมเสถางหรือวัวนอนที่แถมสเสถางอันไหน